สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม สอง <laughs> สองหรือสามครับหกตัวละครนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับลุงภูวันนี้มาเจอกับเพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนหลายๆคนนะครับที่เล่นใหม่หรือว่าเล่นเก่าสอบถามกันมาเรื่องในการตั้งค่า ต่างๆในการล่าบอสไม่ว่าจะเป็นบอสใหญ่บอสเล็กนะครับ ว่าผมเวลาล่าบอสนั้นผมตั้งค่าแบบไหนนะครับ ตั้งค่ายังไงนะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ มาดูด้วยกันนะครับ การตั้งค่านะครับสำหรับผมนะอันนี้คือตัวของจอมยุทธนะครับ ตัวจอมยุทธนะครับ ผมก็จะตั้งค่าแบบนี้นะครับ การอันนี้คือตัวเรานะครับ อันนี้คือตัวเรานะครับ ก็จะตั้งค่าอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับก็ตั้งค่าขึ้นไปนะครับ เอาประมาณสัก เก้าสิบ นะครับ ถ้าเป็น บอสเล็กนะครับที่ไม่โหดมากนะครับ ตั้งประมาณ เก้าสิบ นะครับ อันนี้ปิดออกหรือว่า เราจะอันนี้ไว้ศูนย์ก็ได้นะครับ มันจะกินตัวนี้แทนนะครับ อันนี้ผม ตั้งค่า อันนี้ผมใส่ drop คูณสองเข้าไปนะครับ ถ้าทหารก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมตั้งไว้นะครับ ทหารก็จะอยู่ เก้าสิบ เก้าสิบ สิ่งที่สำคัญนะครับในการล่าบอสที่ผมใช้เป็นประจำก็คือยา หัวโตนะครับ ตัวนี้นะครับจะตั้งไว้ก่อนหิวนะครับ เพราะว่ายาหัวโตนี้จะช่วยให้เรานั้นนะครับแก้นะครับสถานะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานะแดงสถานะมึนนะครับ ยาหัวโตนี้จะ ใช้ได้รวดเร็วกว่าการสลายนะครับ เพราะว่าบางทีนี้ถ้าเราติดสถานะมึนนี้ฮิวจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหัวโตนี้บอทเขาก็จะกดยาให้นะครับ ก็จะทำให้เรานั้นนะครับมีความฟื้นตัวได้รวดเร็วขึ้นระดับหนึ่งนะครับสำหรับ การตั้งค่านะครับสำหรับตัวเราเองนะครับยาหัวโตนี้สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมซื้อติดมาไว้เมื่อคุณล่าบอสนะครับ จะทำให้เรานั้นมีความสะดวกมากๆเลยในการล่าบอสนะครับ ตั้งทีมนะครับ ผมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะตั้งชุบเพื่อนนะครับ ตั้งชุบเพื่อนแล้วก็ใส่สลายเข้าไปนะครับ เพราะว่าบางทีถ้าบอสที่โหดนะครับ ถ้าเราไปใส่ค่าต่างๆ ใส่ให้เพื่อนด้วยนี่จะทำให้เราช้านะครับ หลังจากเมื่อเราตายแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เลยใส่เข้าไปแค่สลายอย่างเดียวนะครับ กับชุบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวจอมยุทธนะครับ สายจอมยุทธนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวของ กุนซือนะครับ ตัวของกุนซือนะครับ อันนี้คือตัวของกุนซือนะครับ กุนซือก็จะ ใช้คล้ายๆกับจอมยุทธนะครับ แต่ก็จะมีเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับ ก็ ก็จะนะครับ เอาตั้งแต่เริ่มต้นตัวเราเองนะครับ ตัวเราเองก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นยาหัวโตนะครับ จะเป็นตัวแรกนะครับ แล้วตัวนี้ผมก็จะแก้จากตัวนี้นะครับ ให้ลงมาอยู่ เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นมาอาจจะถ้าบอสโหดก็อาจจะเป็นร้อยหนึ่งนะครับ แต่นี้ผมจะตั้งไว้ เก้าสิบ นะครับ ตั้งไว้ เก้าสิบ ตัวนี้อยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับ อันนี้คือตัวเรานะครับ อันนี้คือตัวเรานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้สลายนะครับ ม่านก็จะตามนี้นะครับ อันนี้คูณสองนะครับ อันนี้ผ่านไปนะครับ อันนี้ผ่านไปนะครับ เพราะว่า อันนี้ก็จะเป็นลูกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ของลูกเรานะครับ เพราะว่าม่านผมจะใส่ให้ร้อยหนึ่งนะครับ แต่นิดแต่หน่อยลงม่านนะครับ แล้วก็ฮิวเก้าสิบนะครับ เก็บลูก สามสิบ อันนี้ผมล่าบอสใหญ่นะครับ ล่า อิมิโกะ <laughs> นะครับ ก็เลยตั้งแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ไล่ไล่มาเหมือนกันนะครับ ไล่มาเหมือนกัน นะครับ ส่วนตั้งทีมนะครับ ตั้งทีมผมก็จะมีม่านกับสลายนะครับ มีม่านกับสลายให้แล้วก็ชุบนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับสำหรับการตั้งค่าของผมนะครับ สายของกุนซือนะครับ ก็จะตั้งประมาณนี้นะครับ กุนซือก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนนะครับ หรือว่าเราถ้าเราโดนหนักเยอะๆเราตั้งเป็นร้อยหนึ่งก็ได้นะครับ ตั้งเป็นร้อยอันนี้ขึ้นมาตั้งเก้าสิบก็ได้นะครับ อยู่ที่การปรับใช้นะครับ ปรับใช้ของแต่ละคน นะครับ อย่างล่าบอสใหญ่นะครับ ผมก็จะใช้นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยในการแก้แดงนะครับ แก้ติดแดงนะครับ แก้ติดแดงนะครับ ตัวนี้แก้ติดแดง ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะมาแก้ติดมึนนะครับ แก้ติดมึนนะครับ อันนี้แก้ติดมึนก็จะทำให้ ช่วยๆกันนะครับ สลายช่วยกันตัวหนึ่งติดตัวหนึ่งตัวหนึ่งติดตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ประยุกต์ใช้เอานะครับ ก็ประยุกต์ใช้เอานะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนที่เล่นเกมสามก๊กนะครับ ก็ขอให้เล่นด้วยความสุขกันแล้วกันทุกๆคนนะครับ บางทีการล่าบอสเราก็ต้องค่อยๆปรับตัวของเรานะครับให้ นะครับ ให้มีความแข็งขึ้นเก่งขึ้นนะครับ ตัวไหนเราอ่อนเราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะล่าบอสได้ทุกๆตัวนะครับ กว่าผมจะล่าได้ก็ใช้ระยะเวลาเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ